สวัสดีครับ วันนี้จะพูดเรื่องฟังก์ชัน Composite เพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ เป็นพื้นฐานของฟังก์ชัน Composite เรื่องเกี่ยวกับโดเมนและ range ของฟังก์ชัน Composite ยัง ผมขอสมมุติฟังก์ชันเป็นเครื่อง น้ำอัดลมนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชัน f f of x กับอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นฟังก์ชัน g of x g of x โดยฟังก์ชัน f of x เนี่ยเป็นเหมือนกับตู้น้ำอัดลมนะครับ เราสามารถใส่เหรียญได้ 2 แบบคือเหรียญ5กับเหรียญ10 เหรียญ10 ถ้าใส่เหรียญ5เข้าไปนะครับ จะได้ โค้กออกมา โค้ก ถ้าใส่เหรียญ10เข้าไปนะครับ ในฟังก์ชัน f ก็จะได้ เป๊ปซี่ออกมา โอเค ดังนั้น 5เหรียญ5กับเหรียญ10เนี่ยก็เป็นโดเมนของฟังก์ชัน f นะครับ range ของฟังก์ชัน f เนี่ยเป็น โค้กกับเป๊ปซี่เป็น range ของฟังก์ชัน f นะครับ ทีนี้ เจ้า gx เนี่ยเป็นตู้ recycle รับ 2 แบบก็คือรับ โค้ก รับโค้กกับ 7 Up รับโค้กกับ 7 Up รับเข้าไปก็จะได้คืนเหรียญออกมานะครับ เป็นเหรียญ เป็นเงิน 0.5 เหรียญ50 สตางค์กับเหรียญ25 สตางค์อย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใส่โค้กเข้าไปจะได้เหรียญ50 สตางค์ออกมา ใส่7 Up เข้าไปจะได้เหรียญสลึงออกมาเหรียญ25 สตางค์โอเค ดังนั้น เจ้าโค้กกับ7 Up เนี่ยเป็น โดเมนของฟังก์ชัน g เจ้าสองตัวนี้เป็น range ของฟังก์ชัน g นะครับ ทีนี้พอมันเป็นฟังก์ชัน composite เรานำ ฟังก์ชัน f ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน g นะครับ ความหมายก็คือเราเลือกมาเฉพาะ โดเมนบางโดเมนที่สามารถนำมาประกอบร่วมกันได้นะครับ เราก็ต้องสังเกตว่า ระหว่าง range ของ f กับโดเมนของ g เนี่ยอะไรที่เป็น ตัวเดียวกันสามารถเป็นตัวร่วมกันได้ก็คือโค้กนั่นเอง สามารถ นำ โค้กใส่โค้กที่ออกจากตู้ น้ำอัดลมอัตโนมัติเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อนำเหรียญออกคืนออกมาได้นะครับ เราก็ ดูตรงนี้ นี่เป็น ส่วนหนึ่ง ของ range ของ f และโดเมนของ g ดังนั้นตัวนี้จึงกลายมาเป็นโดเมน อันนี้ก็กลายเป็นตัวเชื่อมระหว่าง 2 ฟังก์ชันนะครับ ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชันประกอบ g of f of x หรือพูดที่เขียนอีกอย่างคือ g of f of x แบบนี้ คือการนำฟังก์ชัน f ใส่เข้าไปนะครับ f ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน g แบบนี้ โดเมนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโดเมนของฟังก์ชัน f เท่านั้นนะครับทั้งหมดต้องเป็นบางส่วน หรือจะบอกอย่างคือเป็น subset ของโดเมน f นะครับ ใช้ได้เฉพาะเหรียญ5 เพื่อให้ได้โค้กออกมา แล้วเอาโค้กไปใส่ต่อในฟังก์ชัน g นะครับ แล้วก็ได้เหรียญ50 สตางค์ออกมา เราก็จะเห็นว่า range ของฟังก์ชันประกอบเนี่ยของฟังก์ชัน composite เนี่ยก็ไม่ได้เป็น range ของฟังก์ชัน g นะครับ ก็เป็นแค่ subset ของฟังก์ชัน g เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับโดเมนและ range ของฟังก์ชันประกอบนะครับว่าโดเมนและ range ของฟังก์ชันประกอบเนี่ยได้มาจากไหนนะครับ ก็ได้มาจากโดเมนของตัวใน subset ของโดเมนตัวในนะครับ แล้วก็ range ของโดเมนตัวนอกนะครับ เป็น subset ของโดเมนตัวนอกนะครับ โอเค หน้าตาก็คอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ